หากท้องทะเลคือเส้นทางที่เชื่อมโยงโลกทั้งใบ ท่าเรือก็คือหัวใจที่ขับเคลื่อนการเชื่อมโยงนั้น การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการยกระดับท่าเรือของไทยให้เป็นฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและเสริมสร้างศักยภาพด้านการแข่งขันบนเวทีการค้าโลก ท่าเรือจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะก้าวไปสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก เป็นท่าเรือที่มีความพร้อมในการให้บริการทั้งในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงการบริหารจัดการท่าเรือที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างครบวงจร เพื่อช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขัน ขยายความร่วมมือกับพันธมิตร ในการเชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่งสินค้า และระบบโลจิสติกส์ รวมถึงระบบการบริหารจัดการหลังท่าที่มีประสิทธิภาพ และเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกับการดูแลโลกใบนี้ เราจึงมุ่งหมายจะเป็นท่าเรือที่มีการบริหารจัดการสินทรัพย์ ต้นทุน รวมทั้งสร้างสมดุลด้านสิ่งแวดล้อมอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การบริหารจัดการองค์กรอย่างมีคุณภาพและธรรมาภิบาล โดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เป็นสิ่งที่การท่าเรือยึดมั่น เพราะเราไม่ได้มองแค่วันนี้ แต่มองไปถึงอนาคตที่ยั่งยืน เราจึงพร้อมขับเคลื่อนนโยบาย 2D ที่ให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม โดยการพัฒนาสู่ท่าเรือสีเขียว ครอบคลุมในเรื่องของการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาปรับใช้งานการปฏิบัติงาน เพื่อสร้างคุณค่าใหม่ๆสำหรับธุรกิจท่าเรือ และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือการลดความเข้มข้นของคาร์บอน ที่เกิดจากการดำเนินงานภายในท่าเรือ เราเร่งแผนพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มขั้น ด้วยนโยบาย 3T โดยการเดินหน้าพัฒนาท่าเรืออัจฉริยะ เพื่อมุ่งสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ สนับสนุนส่งเสริมการสร้างขีดความสามารถด้านโลจิสติกส์ พัฒนาจุดเชื่อมโยงโครงข่ายการขนส่ง และรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจในอนาคต โดยการเป็นศูนย์กลางขนส่งสินค้าถ่ายลำ ที่เชื่อมต่อการขนส่งระหว่างท่าเรือได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำ พร้อมเป็นจุดเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าผ่านแดน สู่ทุกจุดหมายปลายทางอย่างไร้รอยต่อ รวมทั้งการจัดการจราจรในท่าเรือด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ เพิ่มความคล่องตัว และลดความแออัดให้ทุกการขนส่งเป็นไปอย่างราบรื่น การท่าเรือแห่งประเทศไทย พร้อมก้าวไปอย่างไม่หยุดยั้ง เรายังคงทุ่มเทพัฒนาเพื่อเสริมศักยภาพท่าเรือไทยให้ครบทุกมิติ ควบคู่ไปกับการใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพราะทุกความสำเร็จที่เราสร้าง คือรากฐานที่มั่นคง สู่อนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทย มุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย